สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ เลขธูปนะคะ ตื่นสายนะคะ วันนี้นะคะ เพิ่งตื่นนะคะ จุดธูปนะคะ ขอโชคขอลาภให้ FC นะคะ ป๊าด กล้วยแอดไหว้ตั้งแต่งวดก่อนนี่ <laughs> เพิ่งจะเหลืองค่ะทุกคน โห ตอนไหว้เขียวๆ นะคะ ไม่มีใครมาเอาออกไปจริงๆ ด้วยนะคะ เหลืองงามค่ะจ้ะ เอามาดูกันนะคะ วันนี้เจ้าที่จะให้ตัวไหนนะคะ มาขอโชคขอลาภนะคะ ขอสามตัวตรงเนาะ จากเจ้าที่เจ้าทางค่ะ เทวาอารักษ์นะคะ ลองดูเด้อค่ะ ทุกคนลองดู แอดกับปวดหัวไมเกรนนะคะ เลย โอ้ ไม่ไหว ไมเกรนขึ้นอีกแล้วค่ะ ปวดหัวข้างเดียวเป็นกันบ่น้อค่ะ ปวดหัวเนาะ ปวดหัวข้างเดียว ปวดตึบๆๆๆๆเลยค่ะ คือจั่งหัวสมองสิระเบิด กินยา 4 เม็ดแล้วก็พอละเซาอยู่จ้ะ สงสัยนอนดึกเกินนะคะทุกคน 8 นะคะ โอ้ เลขฮอตเลยนะคะทุกคน 8 นี่ เลขฮอตเลยค่ะ 8 เพราะว่า โอ้ย วันพุธนี่ 8 อยากจะมาดีได้ 8 กับ 2 นะคะ งวดก่อนนี่เจ้าที่เข้าหลักร้อยนะคะ เข้าหลักร้อย 9767 เนาะ หลายๆ ท่านก็ได้กันคนละ 5 บาท 10 บาท ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยเนาะ เอา ไอ้กล้วยนะคะ ที่แอดถวายงวดก่อนนี่ยังอยู่นะคะ หนึ่งหวี 16 ลูกใช่ไหมทุกคน 2 4 6 8 10 12 14 16 ค่ะ เพิ่งจะเหลืองนะคะทุกคน เพิ่งจะเหลือง บางอันยังเขียวๆ อยู่นะคะ ปุ้ย ตอนแอดไหว้ยังเขียวๆ หลายวันแล้วนะคะ <laughs> ไม่ได้ลาค่ะ ลืม ลืมนะคะทุกคน หนึ่งหวี 16 ลูกนะคะ หนึ่งหวี 16 ลูกยังอยู่อยู่เลยนะคะ กล้วย ลืมค่ะ ลืม บ่ได้ลา โอ้ แอดปวดหัว โอ้ย เป็นตามีบ่เนาะ ศูนย์เฮาค่ะ ได้ตัวไหนกันมาเนาะ ได้ตัวไหนกันเด็ดเนาะ ทุกคนเอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ เจ้าที่ก็ฮู้จักหลักร้อย หรือแอดจับเองนะคะ จับเอง จุดเองนะคะ จับเองจุดเอง <laughs> 48 นะคะ นอนตื่นป่านนี้ไผสิมาอยู่จุดให้แอดแล้ว บ่มีแล้วค่ะ เอาลองดูเด้อค่ะ สิมาตัวใดเนาะนะคะ สวยทุกตัวนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดไปตอบเด้อค่ะ แอดไปตอบ แอดกินยาแล้วแอดปวดหัวค่ะ ปวดหัวไมเกรนนะคะ โอ้ย กล้วยกะเหลืองงามค่ะ โอ้ย ท่านที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ก็มารับเอาความหมานนะคะ มารับเอาความเฮง มารับเอาความปังนะคะ มารับเอาโชคกันเด้อทุกคนเด้อ ขอสามตัวตรงนะคะ จากเจ้าที่เจ้าทางนะคะ เทวาอารักษ์นะคะ ทุกคน ช่องของเรานะคะ มีทั้งเลขธูปนะคะ มีทั้งเลขธูป มีทั้งเลขสูตรนะคะ ชอบตัวไหนนะคะ ไปสูตรไหนก็ขอให้หมานนะคะ ไปสูตรไหนก็ขอให้ปังนะคะ มีเงินมีทองนะคะ ใช้นะคะ มาติดตามช่องนี้เด้อ มีเงินมีทองใช้เด้อค่ะ ตลอดปีและตลอดไปนะคะ เดี๋ยวแอดก็ทยอยนะคะ ทยอยลงแนวทางให้เรื่อยๆ นะคะ ทุกคนนะคะ ก็ทำคลิปทำแนวทางไว้แล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังนี่แหละค่ะ ก็ขอให้แตกสามตัวตรง แตกสี่ตัวตรงก็ว่าไปนะคะ ทุกคนนะคะ มีโชคมีวาสนาร่วมกันนะคะ มีอะไรก็แบ่งปันหมดนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ดวงนะคะ สิได้กันบ่เนาะ สิมาตัวใดเนาะ แอดมินก็ไม่รู้นะคะ แบ่งหมดค่ะ ตัวไหนดีตัวไหนเด็ดนะคะ เอามานำเสนอหมดนะคะ ทุกคน บ่มีกักค่ะ ลงจนเอฟซีว่า โอ้ย แอดเบาๆ หน่อยว่าซั่น <laughs> สิคิดสูตรใหม่ เอฟซียิ่งกลัวแต่แอดคิดสูตรใหม่นะคะ แต่ละวีแต่ละวี แต่ละมื้อแต่ละเดย์ <laughs> ย้านมีสูตรใหม่คลอดออกมาอีกแล้ว บ่มีละค่ะ บ่มีละค่ะ แค่นี้ก็บ่ไหวแล้วค่ะ แอดก็ได้ จะทิ้งสูตรเก่าก็ไม่ได้นะคะ หลายค่ะ โอ้ย สูตรเก่าเฮาก็ยังเดินดีเนาะ เดี๋ยวลงให้ดูเรื่อยๆ นะคะ ลงให้ดูเรื่อยๆ นี่นะคะทุกคน จะได้ไลฟ์สดไหมแอด โอ้ แอดสิได้ไลฟ์สดบ่ แอดก็ปวดหัวเลยจ้ะ ปวดหัวมากเลยนะคะทุกคน ได้กินไอติมเย็นๆ คือสิเซาปวด <laughs> โอ้ สงสัยต้องไปกินน้ำโค้กค่ะเนาะ เออ เดี๋ยว เนี่ยค่ะ ที่บ้านมีน้ำโค้กติดไว้ตลอด แอดว่าแอดสิเป็นเบาหวานแล้วล่ะ เบิ่งทรง มีแต่ขนมหวานอะหยะอยู่ค่ะ อ๋อ นี่ อันเพิ่นซื้อบักแซวมาฝาก สงสัยสิไปหากินบักส้ม โอ้ 84 ค่ะทุกคน 84 นี่งวดก่อนนี่ตัวเน้นแอดเลยได้ 84 นะคะ เอา 4 มาแล้วนะคะ 4 มาแล้ว 4 อาจารย์ปัญญามาแล้วเด้อค่ะ อาจารย์แห่งฟัน 4 เนาะค่ะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ ช่วงนี้อาจารย์ก็ฟันแม่นเลยค่ะทุกคน 84 นะคะ โอ้ย หวยคือสวยเนี่ยค่ะทุกคน 84 34 นะคะ เราก็แปลงกันเอาเนาะ แปลงกันเอาเด้อ ถ้ามี 6 กับ 9 ก็ตีลังกากัน งวดนี้จะมี 6 กับ 9 ไหมเนาะนะคะ โอ้ย 0 แอดมีบ่เฮ้ย โอ้ 84 หยังค่ะ 845 บ่ เดาเอาค่ะ บ่แม่นเลขเด่นแอดสิเป็นเลขดับแล้วบ่ค่ะ เม็ดเดียวนะ โอ้ย ไปติดผู้ใดอันชนเลขดับ เอ้ย ชนเลขเด่น ชนเม็ดเดียวก็ขออภัยนะคะทุกคน <laughs> เม็ดเดียวแอดไปชนไผก็ขออภัยเด้อค่ะ โอ้ย หวยงามคักจ้ะทุกคน 84 โอ้ย มีโอกาสมาอยู่บ่ 84 งวดก่อนนี่ออกอีหยัง โอ้ย บ่มีไผสนใจบ่ กล้วย 16 ลูกนะคะ 16 ลูกหนึ่งหวีนะคะ เป็นตามาบ่หนึ่งมื้อ 0 0 0 โอ้ เสียเลขเจ้าของ 0 มาแล้วนะคะ หลักร้อยเจ้าที่แห่งอันนี้ แห่งหลักร้อย แอดละย้าน 6 แม่วันนี้ แอดละกลัว 6 นะคะ เพราะของหลาน 6 เยอะๆ นะคะ 6 6 เต็มอะยะอยู่ของหลาน ไอ้เด่นบนล่างนะคะ เออ เลขหยังเนาะ 0 ทุกคนว่า 0 บ่ 0 คักๆ แล้วนี่ ตัวใดเนาะ ลุ้นๆ ค่ะ ลุ้น เอา คืององักเขาแนวนั้น โอ้ รอลุ้นไปนำกันค่ะ ถ้าเบิ่งเพิ่นสิให้ตัวใด เอา แอดเบิ่งใกล้ปานนี้แอดยังบ่ฮู้อยู่ค่ะตัวใด 84 นะคะ 84 มาแล้วนะคะ สองตัวแรกนะคะ ตัวที่สามลุ้นอยู่ค่ะ บ่น่าสิแม่น 0 แล้วนะ โค้งแนวนี้ อีหยังเนาะบาด 0 โอ้ย ไม่น่าใช่ 0 แล้วค่ะทุกคน โค้งแนวนี้ โอ้ 0 ข่อยหมดสิทธิ์แล้ว <laughs> 0 ข่อยหมดสิทธิ์แล้ว ป๊าด 849 เวอร์นั่นค่ะ อุ้ย งวดก่อนนี่แอดอะ 846 849 นะคะ งวดก่อนนี่จัดหนักจัดเต็มไม่มาค่ะทุกคน โอ้ย บ่แม่นสิมางวดนี้บ่จ้ะ 846 849 นะคะ 346 349 เนาะทุกคนเนาะ แปลงกันเอานะคะ แปลงได้เท่านี้แล้ว 846 849 นะคะ โอ้ย เลขงามคักจ้ะทุกคน โอ้ย อู้ เลขงามจัง อุ้ย มาคักๆ ค่ะ แอดว่าเด้อนี่ แม่นแท้ล่ะ 846 849 นะคะ 346 349 นะคะ แอดก็แปลงเอาเนาะทุกคนเนาะ ป๊าด เลขธูปงามคักจ้ะ โอ้ บ่แม่นมาหลักร้อยหรอก งวดก่อนเจ้าที่ก็ไปหลักร้อยได้ 7 นั่นนะ บ่แม่นมาอีหลีบ่ หลักร้อยเฮา 8 9 หลักร้อยเฮาก็มี 8 มี 9 ชนกันหลายเด้อค่ะ ชนกันหลายคนเลยนะคะ 8 กับ 9 กับ 0 นั่นเนาะ โอ้ย มาคักๆ ล่ะเฮ้ย มื้อนี้ โอ้ย เจ้าที่ว่าบ่ชนเม็ดเดียวจ้ะ หรือว่าเม็ดเดียวแอดสิเป็นเลขดับไปแล้วบ่จ้ะ ถ้ามันเป็นเลขดับ เฮาก็เบิ่งเป็นทิศเป็นทางค่ะ <laughs> ใครชนเม็ดเดียวนี่เสียววาบเลยนะคะทุกคน อุ้ย อู้ งามค่ะทุกคน งวดก่อนนี่เห็นไหมที่สามตัวเราฟันไว้เนาะค่ะเนาะ อู้ มันอาจสิมางวดนี้ก็ได้ 849 งามคักจ้ะ 849 นะคะ 349 นะคะ 849 846 นะคะ อย่าลืมกลับหัวเด้อค่ะ ปัญหาโลกแตกคักจ้ะ 349 346 อ้าว ผู้ใดมีทุนก็ตีลังกาไว้ค่ะ ตีลังกาไว้นะคะ ปัญหาโลกแตกนะคะ ป๊าด เลขงามคักจ้ะ เลขงามค่ะ บ่แม่นของอาจารย์ปัญญาสิเข้าอีกแล้วบ่นี่ โอ้ย ในตารางเฮาก็มีได้ตัวนี้ มีอยู่บ่แม่นบ่ บ่แม่นตัวเน้นแอดที่แอดเน้นให้น่ะบ่ค่ะ โอ้ ที่ว่าแอดเน้นสี่คู่ให้นี่ล่ะ ว้า บ่แม่นสิเข้าแล้วบ่คะทุกคน เอาจัดไปค่ะทุกคน โอ้ย สาธุ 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 โอ้ ขนลุกยาวๆ อยู่ เข้าแล้ว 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 ว่าซั่น โอ้ หัวใจคือเต้นแฮงแท้ สาธุ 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 โอ้ย ขอให้มาตัวนี้แหน่เด้อค่ะ งวดก่อนนี่ลูกก็ขอบคุณเนาะ 9767 นะคะ พอได้รอดค่ะ รอด รอดปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ หนูก็มักแต่สามตัวหลายค่ะ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็ซอย เพิ่นก็ซอยดึงขึ้นคักอีหลีเด้จ้ะ ซอย เพิ่นพยายามซอย เพิ่นบอกไป โอ้ย ถ้าแอดบ่โลภมากนะ ป่านนี้รวยอีหลีแหละจ้ะ คาแต่โลภมากค่ะ อยากได้สามโตสี่โตเนาะจ้ะเนาะ โอ้ โลภมากเขาว่าลาภหายเนาะทุกคนเนาะ โอ้ย ถ้าไปแต่สองโตแบบแข็งๆ นี่คือสิได้อยู่ดอก คายากแต่นำเลขดับนั่นล่ะค่ะ เลขดับแล้วก็อันเลขสามโตเจ้าของมักค่ะ มักหลายค่ะ โอ้ย เจ้าที่เพิ่นคือสิอยากเคาะหัวเอาเนาะ ใส่จักตัวละ 300 79 76 คือสิรวยว่ะ อ่ะ สู้กันต่อค่ะทุกคน เอา อย่าลืมกลับหัวนะคะ โอ้ย เลขงามคักค่ะทุกคน 849 846 นะคะ งวดก่อนนี่จัดหนักจัดเต็มนะคะ ตัวนี้แหละค่ะไม่มานะคะ อาจจะมางวดนี้ก็ได้ โอ้ย มางวดนี้เนาะ ปิดซอยเลี่ยงเด้อ 846 849 346 349 นะคะ แปลงกันเอาเด้อทุกคนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้โชคดีเด้อค่ะ ไปตัวไหนก็ขอให้โชคดีกันทุกคนเด้อ สาธุ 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 ลูกขอให้เอฟซีเด้อ รวย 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 รวยค่ะ เมิดหนี้เมิดสินค่ะ มาติดตามเนาะ เพิ่นมาติดตาม เพิ่นมาอาศัยใบบุญเนาะ ก็ขอให้เพิ่นมีแต่โชคแต่ลาภล่ะ ขอให้มีคนมาติดตามหลายๆ ถืกสามตัวตรงงวดนี้เนาะค่ะเนาะ ได้มาเว้ามาม่วนมาหัวมาเป็นหมู่เป็นพวกกันเนาะจ้ะเนาะ ขอให้เพิ่นมีโชคนะคะ เมิดหนี้เมิดสิน สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเด้อจ้ะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ เงินมีกินมีใช้นะคะ เหลือกินเหลือใช้นะคะ มาเป็น FC ช่องนี้นะคะ ทุกคนเนาะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ชอบค่อยจัด ขัดก็ผ่านเนาะ แล้วแต่ดวง แล้วแต่บุญ แล้วแต่วาสนานะคะ ถ้าเรามีร่วมกันนะคะ ก็คงได้เฮกันอีกนะคะ คืนนี้เย็นนี้นะคะ ทุกคนนะคะ แต่แอดก็ขออวยพรอวยชัยนะคะ ให้ทุกท่านโชคดี สมปรารถนากันทุกคนนะคะ ทุกประการนะคะ คิดเงินให้ได้เงินนะคะ คิดทองขอให้มากองตรงหน้าเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ สาธุ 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 รวย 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 รวยเด้อ โอ้ย มาเด้อ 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 849